อู้พี่น้องมีแต่ปลาเข็งใหญ่เด้อครับรอบนี้เบิ่ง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 เต้นแต่สวดๆอยู่ครับ ไป อุ้ยนี่นี่ตัวหนึ่งนายนายนายเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุคนครับบ่าวเป้ลูกอิสานครับมื้อนี้สิพาพี่ๆน้องๆสุขุสุคนนะครับมาเอาปลาข่อนครับพี่น้องปลาข่อนอยู่หน้าไปครับพี่น้องไปกันเลยครับ ไปครับพี่น้องเดี๋ยวปลาข่อนอยู่หน้าครับ หน้าบ่ไกลเด้อพี่น้องเพราะว่าหน้าติดบ้านนะครับ น้ำมันหลาย นี่ครับขี่มอไซค์มาแว่นมอไซค์มาพี่น้อง นี่พี่น้องครับบรรยากาศอยู่หน้านะครับสิมาเอาปลาข่อนพี่น้อง ไปเดินครับพี่น้องเดินเดิน นี่ครับพี่น้องสิเป็นบรรยากาศมาเอาปลาข่อนครับ สิพาพี่พาน้องยางไปเบิ่ง อยู่ข้างๆเลยติ
น้ำมัน
เอานายเอาวิ่งไปให้ยาย
ยางมาได้ยินแต่เสียง
มันก็ยุ่งสิล่ะยายมันตบตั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 บอยู่
เสียงสวด
เออ มีปลาใหญ่แน่ปะ
ตอนนี้เขาสั่งมันเนี่ย มันมันมีตัวน้อยละมันมันน้ำบกหมด
อุ้ยเสียงตับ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 อยู่ติ
สวดนึงห้อยนี่เสียงปลามาค่ะ
พุ่นทางพุ่นกับมีเด้นายนาย
เจ้าได้ยินอยู่คุติ
นายไปเบิ่งทางพุ่นได้ลูก
มันเจ้าได้ยินอยู่คุติหาบ่บ่อยู่คุดอกอยู่ดินนี่ล่ะเสียงทั้งสี่
ย่างเปิดเบิ่งทางพุ่นน้ำ
นี่นี่ตัวหนึงอ่ะ
ค่ะ
เอาใส่ตลกมันสิตาย
เจตนา
เจตนา
อ้าเฮ้ยเฮ้ยมันเกาะบ่
บ่มันสิเกาะจังสิจังจับเอา
เอา
เปิดดีๆยายมันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆเออพุ่นเปิดทางสันน้ำไหลอยู่เด้
เดี๋ยวเด้อตัวหนึง ไอ้เดียม
นายไปเปิดเบิ่งทางพุ่นลูกพุ่นทางพุ่นตรงมีมันคุม
เจ็ดตาละ
พี่พี่น้อง จับได้เรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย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  ไอ้ดิม
โอ้หวานบ่มีปลาเนาะยายเนาะ
อืม
ปลาเข็งนี่แพ้คักอีหลีนะ
แพ ออกก็ออกก้อนหมูสำปะเข็งแม่มันออกก้อนหมู
อืม มันไข่มันแผ่ก่อนหมู่มัน
ว่าจะน้ำมันไปว่า
แต่ปลาคอกับปลาคอก็สิอยู่ในสางเนาะ
อืมแต่ก่อนบ่นั่นปานใด
มองอยู่
ปลาคอปลาดุกบ่นั่นปานใดอยู่ในสางแต่ปลาเข็งนี่จักมาแต่ไส
ปลาเข็งปลาดุกปลาคอมันขันน้ำหน่อยแหน่มันลงเฝ้าลงสางก่อน
อืมย้านมันตาย
บ่ มันบ่บ่อยู่ให้คนนั่น
มันบ่คือปลาเข็งปลาเข็งก็
อืม
คือว่าล่ะเนาะ
ปลาเข็งโถล่ม
แม่นหมู่ใหญ่ก็มีหมู่น้อยก็มีเนาะปลามันสิมีรุ่นแรกรุ่นสองเนาะ
มันมัน
ยายเนาะ
จะว่าจะกี่รุ่น
เออ
ฝนมันก็เขาก็
ฝนก็มารอบเดียวไล่กันเลยเพิ่นให้ยายเอ้ยพี่น้องเบิ่งครับผมถ่ายใกล้ๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนำกันเด้อครับยายกำลังเอาหาปลาพุ่นพุ่นครับโอ้ย
หลายอยู่มันถึงงะติ
ก็หญ้าแน่ล่ะยายมันข้างกันแท้เนาะ
บ่ บอกให้เพิ่นฟังหั่นดอก
เออ
มันหลายอยู่มันถึงงะ
เปิดออกก็มีแล้วเปิดน้ำข้างๆเอาแล้วมันดูดเด้ปลาเข็งเนาะ
อืม
เปิดทางพี่ยายทางพี่
เฮ้ยเลือด เลือด อันนี้เลือด
พุ่นมีบ่นี่นี่นี่ที่เพียปลาเด่นตายติ
มันตายมันตัวหัวมัน
อุ้ยเป็นไงยายทางพี่มีบ่
มันคิดมาด้วยนะ
บ่ค่อยมี
อุ้ยพุ่นพี่น้อง
ตีเลยบัวเอาเนื้อเอาเนื้อ
จักสวดๆอยู่ ตัวปลาพุ่นพุ่นเห็นบ่ยาย
เอาเร็ว
เบิ่งเบิ่ง
โอ้
อืม
เนื้อ โอ้
เปิดเปิดหญ้าขึ้นยายมันจังมีเออเปิดหญ้าขึ้นจังซั่นล่ะ
เก่ง
เออ
อ่าปลาเยอะ
พุ่น
บอกยาตักยาตักเขียวบอกบัวปลามันดื้อ
เออพุ่น
บัว
ปลาเข็ง
เออบัวอืมบ่ได้ซ้ำว่าเร็ว
อันนี้เอาปลาเข็งอยู่ข้างกันแท้พี่น้องเอ้ยปลาข่อนน้ำหัวก็บกครับ
บัวเร็ว จับเอา
พุ่นบอนบอนบอนพุ่นยายเออ
เออเราถอดเลย
บัวเอา
เอาค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้าง
แต่ละมันอยู่ที่ไหนนี่ป้าแม่นเหมือนตัวไหนอยู่ข้างๆนี่ป้าแม่นเหมือนได้ซ่าทางพี่แม่นหมดเลย
เอาไป
ใครสิไปเก็บเอาปลาข่อนนาคน มันบ่
พี่พี่น้อง
คนบ่ให้อ่ะ ก็สิเบาดีแท้
พี่
ให้วิธีหล่อ
เอาคู่ออกนะมันทน
งอบงอบ
เจตนากับมีปลากับมีเพี่
อืม
ปลาพี่น้องทานนี่ไหม ปื๊ดพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันเบ้าดีมาเบิ่ง ให้พี่น้องได้เบิ่งน้ำเบ้าดีม ไปใกล้ๆพี่ โอ้ยมีแต่ปลาเข็งไง อย่าบังอย่าบังอย่าบัง ไปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกันพี่ ป้าพี่น้อง สุดยอดอีหลีครับพี่น้องสุดยอดเลยเดี๋ยวเข้าคุกกันพี่ในคุกกับมีถ่ายมาเบิ่งคุกกับให้พี่น้องเบิ่งน้ำพี่เบ้าดีม
เอา ใช่
เบิ่งเดี๋ยวเจ้าเข่ากัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ตัวไหนออกกันน่ะ
ป้าด สุดยอดอีหลี พี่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 
ยำน้ำนั่นน่ะ
พี่พี่พี่โอ้ พี่น้อง พี่พี่น้อง
ได้ปะ
พี่เอาบาโบจะไปใส่คุ
เออ
อืม
เอาพี่ พี่พี่พี่เบ้าดีมเบ้าดีม
มัน บ่ยังหรอกมาไปค่ะ
พี่เบ้าดีม พี่
ปฏิการ
พี่
เออค่ะค่ะจับเอง
เราคิดมั้ง
พี่ พี่
โอ้
ปลาปลามันดูดตมต้นนี่ไหมพี่
เฮ้ยปลาดูตุ่มด้วย
เออ โอ้ยปลาดูดตมเด้อพี่พี่
มันออกจากหูนั่น
พี่ปลาดูดตมพี่
อืม ออกจากหูนั่นตัว
คือปลาคือไงเถอะวะ นี่ถ้าปลาใหญ่ไหม
บ่บ่แม่นว่ามันหลุดอยู่หันในเฮาคำเหมือดว่านี้มันออกมาจากหลุมจากหู
จะมันออกมาแตาใส่ไม่ย้ายมันมาเรื่อยๆแหม
เออ ออกมาจากหูนั่นล่ะออกมาจากหูเออ
นี่ถ้าปลาใหญ่แหมเพี่ย กำขึ้นมาเพี่ย
เออ
ได้
ตัวนี้หยังมันสิหยังเฮาขวดเหมือดหรอกเพราะว่ามันออกมาจากหูเฮาก็บ่ทันได้เห็นมัน
เพี่ยนายตัวหนึ่ง นาย
ขวด ขวดบวกไป
พี่พี่น้อง
แล้วก็ปกไป
เออตัวใหญ่มากเลยครับ
พี่
นี่มึงมึงนี่ครับเนี่ย
ก็จะไป ปิ้ง
ปิ้งกินแล้วตำหงมือนี่ ไปนะพี่น้อง
ก็จะไปดังไฟปิ้งเลยเนาะเจ้าโบ
อุ้ยพี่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 น้องพี่ พี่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 
อุ้ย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 
พี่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 
โอ้ยจับบ่ทันดิเนี่ย
ฮะฮะฮะพี่พี่พี่เออเออ
คอยจับบ่ทัน
เหยียบขามัน
พี่พี่ พี่พี่พี่ อุ้ยในตัวนึงตัวนึงตัวนึงอยู่นี่ จ้ะล่ะ หลบดีดีได้ดูตมไหม เพียดูตมเพีย ปลาดูตมเด้อพี่น้อง พี่พี่น้องปลาดูตมพี่น้อง พี่น้องครับปลาดูตม พี่ พี่เจ็บบ่
โอ้ยจริง
โอ้ยดูตมอีหลีวะนาย
โอ้ยเยอะตุ๊ตุ่ม
พี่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 นายตัวหนึ่งอยู่มือพี่
เข่งมันก็หมุนเนาะ
พี่พี่น้อง พี่
เลย ใหญ่ตัวใหญ่ครับนี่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 
พี่ ตัวใหญ่ปะ
นี่ใหญ่ใหญ่
อุ้ยนี่ตัวหนึ่ง นายนายพี่ตัวบอกใหญ่เลย นายนายพี่พี่อยู่มืออยู่มืออยู่มือ พี่พี่พี่
นี่
พี่
เอา ครับนี่นี่
มันดุด
ปากบื้อเลยเหรอ
อุ้ยอุ้ยนายนายนายพี่พี่กับมือกับมี พี่นายดิม
เร็วเร็วเลย
พี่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 เอา
เลยเลย เร็วเร็ว
บ้าโบ โอ้พี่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 ตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่ดิม โอ้ย พี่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  อุ้ยนั่นนั่นเฮีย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  พี่พี่ตัวนึง พี่พี่พี่ อุ้ยนั่นนั่นนั่นบอนบอนบักใหญ่เลย ได้บ่ได้บ่
นี่ครับนี่
นายตัวใหญ่บ่ทันพ่ออยู่ พ่อตัวตัวหน่อยเดี๋ยว
ตัวนี้พอแล้วตัวหน่อยเองครับ
ใช่ป่ะ ดิม
มึงอยากถือกล้อง
ว่าไปหยัง พี่
ตัวนี้ไม่เห็น เออ
พุ่นเขียงมันบอน ตุ๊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  หึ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 นี่ตัวใหญ่นายตัวใหญ่ได้แล้ว พี่เบ้าดิม
ถ้าสิงตัวใหญ่มันตัวลูกๆตัวกระจิ้วกระจิ้วเขาเก็บลงสางไว้
พี่เบ้าดิมเห็นปะ ตัวหน่อยเก็บลงสาง
กินต่างตัวเออแต่กินฮะลุงตัว
ให้มันแพให้มันใหญ่เพีย
หนังสิลายก็เก่า
แป๊บเดียวก็เพียดอกป่า
ตัวหน้าบอกกับตัวใหญ่แหละ
เพีย
นี่
โอ้พี่น้องอุ้ยนี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ดีดีดี
สบาย
ดิมเห็นไปบ้างหัน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาเบิ้ง ให้พี่น้องเบิ้งแค่เพิ่ม
โอ้โอ้โอ้
พี่
นี่ครับนี่ครับ
พี่พี่น้องเบิ้ง
นี่นี่อีกตัวหน่อยตัวดีเลย
นี่
นี่ดูดด้วยนี่ดูดด้วยครับ
อุ้ยนี่ตัวหนึ่งนาย
โอ้ดีตัวใหญ่มากเลย ขอชิจับเลยวะ
พี่ตัวหนึ่ง
โอ้ยโอ้ย
เอานี่ตัวนี้ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จุดเลยจุดเลย
มันปักมือ ให้พี่น้องเบิ้งกัน นี่ครับพี่น้อง อุ้ยนั่นเต้นแล้ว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  อ่ะเขาคู่ เดี๋ยวเด้อ
เขาบอกว่าให้ล่ะ
เออเดี๋ยวสิโยนไปอยู่ลูก
เราไปแม่เหี่ยวออกแล้วก็ได้
อืม
แต่ยังมีปลาอยู่
เพียเพีย พี่น้องอุ้ยไหนนี่นี่ตัวนึง อุ้ยนี่พี่น้องมือ นี่แหมนั่นแหมนี่แหมตัวปลาแหม เอองุ้ม
เรียกเธอดีเนาะ จับถึงผู้หญิง
นี่ดิบู
ตัวกระปูนบ่นี่
จัง
นายงุ้มสุดนี้
น้ำซื้อบวกนะนี่ก็ซื้อบวกนะลูก
มีแต่ซื้อบวกดอก เคลียร์หน้าไปทางบนกันเลยลูก เออ
นี่บ่เนาะ
สาไปเออ สาไปเห็นทางพุ่น
นี่เอาจับเอานี่ลูกก่อนมันดีดขึ้นอะไรก็จับเอา
นี่วะ
ทำมึงหรอก
ข้างมือข้างๆเออข้างๆ
เออ
สมาค่ำขึ้น <laughs> พุ่นป่าพุ่นโตป่า เห็นบ่เออ เอาเอาเอา โอ้ยเนาะ เห็นบ่เลยยาย นี่นี่นี่โตป่า
เออพี่ใส่พี่ซื้อนี่สิ
เออ อุ้ย อืม อืมตัวใหญ่ติดติดออกจากตัวนึงวะ พี่พี่น้องครับคุณพี่น้องไทยบ้าวดีมาไทยใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่งน้ำ อุ้ยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลาเข็งปลาเข็งเอาปลาข่อนครับ กระปูก็มี แต่แห่งเสียอย่างเดียวบ่มีปลาดุกเนาะ บ่มีปลาดุกไหม เบิด เอาไปหมกเอาไปปิ้ง ไปปิ้งให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้
บูสิออกเหรอ อีปู
ไปปิดเลยนะ อู้พี่น้องมีแต่ปลาเข็งใหญ่เด้อครับรอบนี้เบิ่ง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 เต้นแต่สวดอยู่ครับ ปลาเข็งใหญ่ทั้งนั้นเลย ปลาเข็งใหญ่ปลาเข็งน้อยสลับกันไปครับพี่น้อง พี่น้อง มากับพวกยายนี่แหละครับ พี่น้อง ปลาเข็ง มีแต่ปลาเข็งใหญ่เนาะยายเนาะรอบนี้เนาะ
อืม
คุณพี่น้อง ล้างน้ำก่อนหมูน้อยก็สิปล่อยสร้างหมูใหญ่ก็สิเก็บไปกินพี่น้องเอ้ยเห็นแพร่พันธุ์ต่อไป
บ่กินหมดดอกติ
เออ ไปปิ้งอุ้ยตาคุ อืม พุ่น โอ้มารอบรอบว่าหันบ่ได้ตัวใหญ่ปานใด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รอบนี้ตัวใหญ่อยู่
ยังวะ
รอบนี้มีแต่ปลาใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
ปลา
พุ่นมีแต่ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่ง พุ่นพี่ครับ ปลาใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ปลาใหญ่ละเบิ่ง
แล้วเขาป้องได้ลงเอง
รถไถ มองรถเกี่ยวมาก
ลูกบิ๊กดาวอะ
เยอะหลายครั้งน้อยใหญ่เนาะ
อันนี้เกี่ยว
ไปครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนด้วยครับที่เข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวเป้ลูกอิสาน เดี๋ยวคลิปหน้า พ้อกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและ สวัสดีครับ